สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับ เรามีส่งมอบรถกันหลายคันเลยนะครับคันแรกก็จะเป็นกระบะรีโว่4ประตูนะครับผมนะครับจะเป็นยาริสเอทีฟนะครับผม คันที่3ครับจะเป็นยาริสแฮชแบ็กสีแดงครับผม คันที่4นะครับผมเป็นรถกระบะรีโว่ตอนครึ่งนะครับผมเป็นรถของลูกค้าผมเองครับผมวันนี้ผมจะไปส่งรถ คันนี้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคันที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเลิกดีค่ะ ลูกค้าออกรถกันเยอะเลย วันนี้จะไปส่งลูกค้ากันถึงบ้านเลยค่ะ ลูกค้าโทรมาอีกแล้ว ขอแลกรับสายก่อนนะคะ
คันที่ 6 นะคะ เป็นตัว Fortuner 2.4V ค่ะ เป็นตัวขับ 2 ค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ
คันนี้เป็นคันที่ 7 นะครับ เป็นรุ่น CHR Hybrid Mid ครับผม